สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ LWN 4x4 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการติดตั้งกันชนหน้า B-Bar กันชนหน้ารุ่นยอดนิยม ติดตั้งรถไททัน2024 Athlete ติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะถอดกันแคร้งที่ติดตั้งใต้ท้องรถออกค่ะ โดยขันน็อตด้านใต้ แล้วเราจะค่อยติดกลับเข้าไปในภายหลังค่ะ ต่อไปขันน็อตพลาสติกที่ยึดใต้บังโคลนออก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับติดตั้งขายึดค่ะ นำขายึดสอดแนบเข้าไปกับคัสซีรถ และใช้น็อต M10 คูณ30 แหวนและสปริง ขันให้ขายึดแนบกับคัสซีเลยค่ะ ต่อไปเราจะใช้น็อต M12 คูณ90 ร้อยทะลุผ่านขายึดและคัสซี ใส่แหวนดำ แหวนและสปริงให้เรียบร้อย และเราจะยึดอีกด้านด้วยน็อตตัวเมียค่ะ ขายึดกันชนหน้า B-bar จะมีความหนา 6 มิล และมีกระดูกเสริมแข็งด้านข้าง ดังนั้นจึงแข็งแรงมากค่ะ และเราจะติดตั้งขายึดแบบนี้ทั้งด้านซ้ายขวาของคัสซีเลยนะคะ และพอติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะมา recheck ขันน็อตทุกตัวให้แน่น เพื่อป้องกันขายึดสั่นในขณะขับขี่ค่ะ เมื่อติดตั้งขายึดเรียบร้อยแล้ว ให้ขันน็อตเดิมที่ล็อกพลาสติกกับบังโคลนติดตั้งกลับเข้าไปตามเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำกันแคร้งติดตั้งกลับเข้าไปในท้องรถค่ะ ขันน็อตตามจุดต่างๆ ให้ตามเดิมเลยนะคะ และขันล็อกให้แน่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปยกกันชนหน้า B-bar ขึ้นทาบกับขายึดเลยค่ะ และพยายามปรับขากันชนให้แนบกับขายึดเอาไว้นะคะ ด้านในกันชนเราจะใช้น็อต M10 คูณ30 แหวน สปริง และน็อตตัวเมีย ล็อกขากันชนไว้ข้างละ 4 ตัวค่ะ และสำหรับลูกค้าบางท่านที่ต้องการปรับองศากันชนให้ก้มต่ำลงหรือว่าเงยขึ้น สามารถปรับได้ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ สามารถใส่น็อตแค่ 3 ตัวสำหรับการปรับองศาได้ค่ะ เราจะติดตั้งเหมือนกันทั้งสองด้านซ้ายขวาของกันชนเลยค่ะ และเมื่อเราปรับตำแหน่งได้พอดีแล้ว ให้เราขันล็อกน็อตให้แน่นทุกตัวเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นำห่วงโอเมก้าสีแดงติดตั้งด้านหน้ากันชนค่ะ โดยทางเราจะมียางพลาสติกแถมมาให้กับห่วง มีเฉพาะที่ LWN 4x4 เท่านั้นค่ะ ตัวยางตัวนี้จะช่วยยึดไม่ให้ห่วงสั่นกระแทกกันชนในขณะขับขี่ค่ะ เพียงเท่านี้งานติดตั้งกันชนหน้า B-Bar กับรถไททัน2024 Athlete ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะกันชนเป็นแบบตรงรุ่นมากๆค่ะ ปีกกันชนจะถูกออกแบบให้แนบรับกับหน้ารถ จะไม่ใช่แบบ free size ทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้เซ็นเซอร์และกล้องหน้ายังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สวยงามพร้อมปกป้องตัวรถ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ